สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นเดินเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2565 นี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะเด่นเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมจ้ะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะเรามาดูกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นการคำนวณของเราเด่นเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนนะคะแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สูตรของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักสิบครั้งที่1นะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2นะคะบวก1คงที่ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จากเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักสิบครั้งที่1เลข4 4บวก0ก็ยัง4 4บวก9 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1ได้4จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 3 5สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นเดินเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน2 3 5เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้ข่าวตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก2 3 5เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชม หลักสิบครั้งที่1นะคะเลข9 9บวก7 16 16บวก9 25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1คงที่นะคะได้6จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก068สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นเดินเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน068เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนออกมาแล้ว068เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักสิบครั้งที่1นะคะเลข9 9บวก1ได้10 10บวก9 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1คงที่นะคะได้10และเลข0จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก159สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นเดินเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน159เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก159 เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10ครั้งที่1นะคะเลข3 3บวก1ได้4 4บวก6นะคะได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1ก็ได้1จ้ะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก308สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน308เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้0นะคะเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก308เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่1นะคะเลข4 4บวก2นะคะได้6 6บวก1ได้7ได้เลขเด่น7 7บวก1คงที่นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก597สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมาออก597เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออกมาแล้ว597นะคะท่านผู้ชม597นี้คืองวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1มีนาคมพศ2565นี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะเด่นเฉพาะหลัก10และหน่วยบนทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10ครั้งที่1นะคะเลข4 4 4บวก4นะคะได้8 8บวก5 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1คงที่ได้4จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนทางเราคำนวณได้เด่นมาแล้วเลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลัก10และหน่วยบนในงวดประจำวันที่1มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ